ทั่วไปก็ไม่ค่อยมี ไม่มีเจาะ สวยงามไหม ซูมให้หน่อยอ่ะ สวัสดีครับช่างจอยบางปะอินครับวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ Revo Z-Edition ปี 2022 ครับนี่จัดส่งมาหล่อเลยครับ นี่โหลดท้าย 2 นิ้วหน้าเดิมครับ ติดล็อกฝาท้ายออโต้ครับล็อกฝาท้ายตรงรุ่นนะครับ รถล็อกอยู่นะครับนี่ กดล็อกครับ นี่เปิดนุ่มๆครับผม นี่ล็อกครับ อันนี้ไม่ได้ใส่สวิตช์เพิ่มนะครับเป็นล็อกตามรีโมทเลยนะครับนี่ทำงานทุกครั้งนะครับตามรีโมทครับรถใช้งานขนของครับ นี่ เปิดง่ายๆครับนิ่มนวลนะครับรับประกัน5 ปีครับผม สนใจติดต่อมาได้เลยครับช่างจอยบางปะอินนะครับ 0884369547 นะครับ นี่ครับ หล่อมากเลยครับคันนี้ ลูกค้าวิ่งมาจากปทุมนะครับ นี่กดล็อกครับ สวยงามเลยครับนี่ ล็อกครับ ใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับโจรชุมนะครับ 2-3 พันก็ขายได้แล้วนะครับฝาท้ายไฟท้ายนะครับ ติดกันไว้นะครับ นี่ป้องกันได้ 90% เลยนะครับ โอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับขอบคุณครับ